ใครที่เดินผ่านเดินข้ามสะพานนะที่มันทอดนะข้ามสระเนี่ย นะเราจะสังเกตนะมีเห็นมีหมาอยู่สองตัวนะเลืออยู่ที่นั่นเป็นประจำเลย นะชื่อหมูมูกับเจ้าขาว หรือบางทีก็เรียกว่าเจ้าเตี้ยเนี่ย เป็นเกลือกัน เช้าๆนะ หรือว่า แดดร่มลมตก หรือว่าเวลา บ่ายๆนะที่ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่เนี่ย ก็จะมานอนนะ นอนทอดอารมณ์นะชมวิวทิวทัศน์ ดูแล้วเนี่ยเป็น สัตว์ที่มีความสุขมาก นะถ้าได้กินอาหาร พอกินอาหารแล้วก็จะมานอนเล่น ทั้งวันเนี่ยก็จะอยู่ตรงแถวๆนั้นแหละ บนสะพาน นะ เหมือนกับว่าชีวิตนี้ก็พอใจแล้วนะ ไม่ต้องมีอะไรมากกว่านี้ฉันก็มีความสุขแล้วนะ มีอาหารกินนะมีเพื่อน นะ มีวิวทิวทัศน์ให้ชม แค่นี้ก็มีความสุขแล้ว ถ้ามองในแง่นี้นี่ก็เป็นครูสอนเราได้มากเลยนะ ในเรื่องของ นะการที่มีความสุขกับ ชีวิตที่ง่ายๆนะ ถ้าพูดในเรื่องของการเสพการบริโภคแล้วเนี่ย นะหมาสองตัวนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะ คือชีวิตนี้ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ไม่ได้เรียกร้องอะไรจากโลก มีกินมีที่พักนะมีเพื่อน นะ มีอาณาบริเวณพอสมควรก็มีความสุขแล้ว ซึ่งมันต่างจากคนนะคนเราเนี่ย คนเรา ไม่ว่ามีเท่าไหร่นะก็ไม่เคยพอ หรือว่าไม่รู้สึกมีความสุขสักที ไอ้ตอนที่ได้มาใหม่ๆก็มีความสุขนะแต่ว่า พอผ่านไปสักพักเนี่ย ความสุขก็หดหายไป นะก็ต้องหา สิ่งใหม่เข้ามานะเพื่อจะพยุงหรือว่า ชุบชูใจให้มีความสุขมากขึ้น แล้วประเดี๋ยว นะความสุขมันก็ลดลงแล้วก็ต้องการอีก เรามีเท่าไหร่ก็ ไม่รู้จักพอนะ มีเท่าไหร่ก็ ไม่พบความสุขสักที มีเสื้อผ้า นะมีรองเท้า ได้มาแล้วก็ยังอยากจะหามาอีก ตอนหลังก็มีเครื่องประดับ นะ มีโทรศัพท์ มีแล้วก็ อยากจะได้รุ่นที่มันใหม่กว่าแล้วก็ใหม่เรื่อยๆได้มาแล้วก็ยังอยากได้อย่างอื่น อยากได้รถได้รถมาแล้วก็อยากได้บ้านมีบ้านแล้วก็อยากจะได้หลายคันบ้านที่ใหญ่กว่าเดิม ไม่มีความสุขสักที เวลามีความทุกข์เวลามีความเร่าร้อนใจเนี่ยนะลอง นะมองไปที่หมาสองตัวนี้ก็ดีนะ ว่ามันมีความสุขแบบง่ายๆมาก แต่ก็แน่นอนนะคนเราเนี่ยคนเราไม่ได้ ไม่ได้มี เรื่องของการเสพการบริโภคนะ คนเรา ยังมี คุณค่ามากกว่านั้นนะ ก็คือการกระทำสิ่งที่มีประโยชน์ นะ อันนี้เนี่ยมนุษย์เราเหนือกว่าสัตว์นะ สัตว์นี่มัน ได้อาหารนะได้ที่พัก นะมีอาณาเขตบริเวณของมัน มันก็มีความสุขละ ไม่ต้องทำอะไรมากกว่านั้น แต่ว่าคนเราเนี่ย นะ เรายังควรทำตนให้เป็นประโยชน์ด้วย ทำตนให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่แค่ว่า มีกินแล้วก็พอเท่านั้น ทำตนให้เป็นประโยชน์นะให้กับ ครอบครัว นะให้กับ ส่วนรวมให้กับประเทศชาติให้กับโลกนะ อย่างพวกเรานะหลายคน มาที่นี่ก็เพื่อจะได้ ปลูกป่านะ เพื่อที่จะฟื้นฟูพื้นที่สีเขียวให้เกิดมีขึ้น อันนี้ก็คือคุณค่าอย่างหนึ่งนะ ที่มันเติม ความหมายความเป็นมนุษย์ให้กับเรา อันนี้เนี่ยนะมนุษย์เราดีกว่าสัตว์มากนะ แต่ว่าถ้าพูดถึงเรื่องการบริโภคนะการเสพแล้วนี่ สัตว์นี่มันก็เป็นครูให้กับเราได้ ก็คือการที่ไม่ได้เรียกร้องอะไรจาก ชีวิตมากนะ แค่มีอาหารอิ่มท้องนะ หรือว่า มี อาณาบริเวณมันก็มีความสุข สัตว์หลายชนิดนี่เป็นแบบอย่างนะของการ ไม่สะสม การอยู่ง่าย ซึ่งพระพุทธเจ้าก็ นะแนะนำให้ดูเป็นแบบอย่างนะเช่นนกเนี่ยนกมันมีแค่ปีกสองข้าง นะ มันออกหาอาหารพอมันอิ่มแล้วมันก็พอแล้วมันก็ไม่ได้มี ทรัพย์สมบัติอะไรมากนะมีแค่ปีกสองข้าง หรือว่าผีเสื้อเนี่ยนะผีเสื้อ พระเจ้านะ แนะนำนะให้พระเนี่ยดูผีเสื้อเป็นแบบอย่าง ผีเสื้อเนี่ยมันดูดน้ำหวาน จากดอกไม้ นะ มันอยู่ได้เพราะดอกไม้ และมันก็ต้องการน้ำหวานจากดอกไม้ แต่มันก็ไม่เคยทำให้ดอกไม้เนี่ยบอบช้ำหรือว่าเสียสีเลย ดอกไม้ก็ยังนะยังสวยยัง สมบูรณ์เหมือนเดิม มีหนำซ้ำเนี่ยก็ยังช่วยดอกไม้ด้วยนะผึ้งเนี่ย ช่วยผสมเกสรเป็นการตอบแทน นะ อันนี้ก็เป็นแบบอย่างนะที่สอนพระนะและที่จริงก็สอนมนุษย์ทั้งหลายด้วย ว่าเมื่อเราเนี่ย ต้องพึ่งพาใครก็ตามเช่นพระเนี่ยก็ต้องพึ่งพาฆราวาส ก็อย่าไปรบกวนเขานะ พึ่งพาพอสมควรนะโดยที่ไม่ทำให้เขาเดือดร้อน แต่ว่า แบบอย่างนี้มันใช้ได้กับมนุษย์ทั้งหลายนะ เวลาเราพึ่งพา ในเมื่อเราต้องพึ่งพาธรรมชาติเนี่ย ปัจจัยสี่ของเรา นะที่ช่วยหล่อเลี้ยงชีวิตเราก็อาศัยธรรมชาติทั้งนั้นแหละ เช่นป่า ลำห้วยลำธาร ผืนดิน เราก็ควรจะ ดูแลรักษานะ ไม่ให้เขาเดือดร้อนหรือว่า ทำลายธรรมชาติให้มันเสื่อมโทรมลงไป แต่ทุกวันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะว่า มนุษย์เราเนี่ย เอาเปรียบธรรมชาติมาก ไม่ได้รู้เลยว่าเราเนี่ยพึ่งพาธรรมชาติ แค่ไหน เสร็จแล้วไอ้การที่เรา เบียดเบียนจนกระทั่งทำลายธรรมชาติเนี่ยมันก็ มีผลสะท้อนย้อนกลับมาที่เรานะ ทำให้ คุณภาพชีวิตของคนเรานะนับวันก็จะแย่ลง นะเรากำลังเจอภัยธรรมชาติ นะที่คุกคาม ในหลายรูปแบบหลายลักษณะ นะไม่ใช่แค่ น้ำท่วมฝนแล้งนะ โรคระบาดนะแต่มาจะรวมถึงการ เจอกับ ปัญหา น้ำทะเลหนุนสูง จนกระทั่งไอ้ต้องนะอพยพโยกย้ายกัน พูดถึงเรื่องการเสพการบริโภคเนี่ยนะว่า จริงๆแล้วคนเราเนี่ยนะ เราสามารถจะ ถ้าเราเอา เรียนรู้จากสัตว์ต่างๆเนี่ยนะเราก็มีความสุขได้ง่าย นะจริงอยู่นะมาตรฐานนะการครองชีพของคนเราเนี่ยมันก็ต้อง สูงกว่า พวกสัตว์เดรัจฉานอยู่แล้วนะ แต่ถ้าเรามาพิจารณาดูเนี่ย อะไรเนี่ยทำให้เราไม่มีความสุขทั้งๆที่เราก็มีเยอะแยะไปหมด เด็กเดี๋ยวนี้ก็มีความสุขได้ยากนะ ตอนเล็กๆก็อยากได้ของเล่นพอได้ของเล่นมันแล้วนะ ก็อยากได้อีก นะไอ้ที่มีก็ทิ้งเบื่อ นะ จากเลโก้นะมันก็ต่อมาเป็นเกมออนไลน์นะ มีเครื่องเล่นเกมออนไลน์ PlayStation แล้วก็ยังไม่มีความสุขก็ยังไม่พอใจ มีเครื่องดนตรีจะเรียกร้องเอาเครื่องดนตรี กีตาร์ มีแล้วก็ยังเรียกร้องอีกนะ อยากจะได้เครื่องกีฬาราคาแพง ได้เครื่องกีฬามาแล้วก็ขอเอานะ คอมพิวเตอร์นะ ได้คอมพิวเตอร์มาก็ดีใจนะแต่ว่าดีใจไม่นานนะ อยากได้อย่างอื่นอีกเช่นกล้อง และตอนหลังก็โทรศัพท์นะ ก็ไม่พอใจสักทีนะ อันนี้เป็นเพราะอะไรนะ ถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยคนเราทุกวันนี้เนี่ยไอ้ความทั้งที่เรามีมากมาย นะเรามีเยอะแยะไปหมดแต่เราก็ยังไม่มีความสุขนะ จะเรียกว่าไม่รู้จักพอก็ได้และความไม่รู้จักพอเนี่ย ส่วนหนึ่งก็เกิดจากความคิดนะ คนเราทุกวันนี้มันทุกข์เพราะความคิดมาก ไอ้ความคิดที่มันคิดซับคิดซ้อนเนี่ยมันทำให้เราเนี่ย หาความสุขได้ยากทุกทีนะ ความสุขมันกลายเป็นเรื่องยากทั้งๆที่มันเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าความคิดที่ซับซ้อนเนี่ยมันทำให้ความสุขเป็นเรื่องไกลตัวออกไปเรื่อยๆนะมันมีเรื่องเล่าที่อาจจะเคยได้ยินนะ นักธุรกิจคนหนึ่งเนี่ยนะก็ไปเจอ คุณลุงคนหนึ่งนะ ที่สะพานปลาแห่งหนึ่ง ลุงแกก็นั่งนะ ชมทะเลนะ ผ่อนอารมณ์อย่างสุขใจ นักธุรกิจก็ถามลุงว่าเนี่ย ทำไมไม่ไปหาปลา แกก็บอกว่าหาปลามาแล้วนะ ได้ปลามาแล้ว นักธุรกิจก็ถามว่าทำไมไม่ไปหาอีกนะเพราะนี่มัน ยังมีอะไรต้องเยอะ ลุงก็ถามว่าหาทำไม นักธุรกิจก็ตอบเพื่อจะได้เงินไงมีเงินเยอะมีเงินเอาไปทำไม ก็จะได้ไปซื้อ เครื่องยนต์นะให้มันมีแรงมากขึ้นจะได้ นะ สามารถจะไปหาปลาในทะเลที่ลึกที่ไกล แล้วทำไปทำไมลุงถาม ก็ได้มีเงินเยอะขึ้นไงมีเงินเยอะไปทำไมนะก็ได้ มีเรือหลายลำ มีเรือหลายลำไปทำไมก็ได้มีเงินเยอะๆมากกว่าเดิม เอาเงินไปทำไมนะ ก็จะทำให้มีเรือเดินสมุทรนะไปหาปลาที่มัน ไกลออกไปเลยไม่ใช่แค่อ่าวไทยนะโน่นเลยนะ ไปไกลเอาไปทำไมนะเงินนะ ก็ได้มีความสุขไงลุงก็เลยตอบว่าก็ฉันมีความสุขอยู่แล้วไงตอนนี้ความสุขเป็นเรื่องง่ายนะก็ ทำไปหาปลามาได้เสร็จก็นั่งนะ นั่งชม ธรรมชาตินะอันนี้ก็เป็นความสุขนะที่มันหาได้ง่ายๆอิ่มท้องแล้วนะก็ชื่นชมธรรมชาติไป แต่ว่าคนสมัยใหม่เนี่ยนะ เราทำให้ความสุขเป็นเรื่องยากนะกลายเป็นเรื่องซับซ้อนมากขึ้น อันนี้เพราะความคิดของมนุษย์เรานะที่มัน คิดซับคิดซ้อน ความคิดนี่มันก็มีประโยชน์นะ มันช่วยแก้ทุกข์ช่วยแก้ปัญหาของเรา ได้มากทีเดียวเวลาเจ็บป่วยเราก็ใช้ความคิดในการวิเคราะห์ ว่าสาเหตุเกิดจากอะไรนะ เวลา ทำไร่ทำนานะ มันมีปัญหา ต้นไม้ไม่เจริญงอกงามเราก็ใช้ความคิดเพื่อที่จะ สืบเสาะวิเคราะห์ว่ามันเกิดจากอะไร นะเราแก้ปัญหา เรา บำบัดความทุกข์ได้ก็เพราะอาศัยความคิดนะ แต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะความคิด โดยเฉพาะถ้าเรา คิดไม่ถูกคิดไม่เป็นนะมันก็ทำให้เราเนี่ยเป็นทุกข์ได้ง่าย ทั้งๆที่เราก็มีทุกอย่างในชีวิตนะแต่เราก็ไม่มีความสุข เพราะอะไรเพราะว่าเราเห็นคนอื่นเขามีมากกว่าเรา พอเห็นคนอื่นเขามีมากกว่าเรานะเราก็อยากได้ ไอ้ที่มีอยู่มันกลายเป็นไม่มีค่าไปแล้ว ถ้าเรามีความทุกข์ได้ง่ายนะไม่ว่าเราจะได้อะไรมาเนี่ย ไอ้สิ่งที่เราได้มามันไม่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง ได้โบนัสมา 500,000 นะมีความสุขดีใจ แต่พอรู้ว่าเพื่อนเนี่ยเขาได้ 600,000 หรือ 550,000 แค่นี้เราก็เป็นทุกข์แล้วนะ ไม่พอใจแล้ว นะ ไปมีชาวบ้านคนหนึ่งนะเคยไป เล่าว่าเนี่ยไปแทงหวยนะ3ตัว แกก็แทงไป15 บาท บอกว่าถูกนะแกก็ดีใจนะ ได้มา600ก็ไปอวดใครต่อใครนะว่า นะถูกหวย แต่พอไปเจอเพื่อนอีกคนหนึ่งนะ อยู่หมู่บ้านเดียวกัน เขาแทง50เขาก็เลยได้ 2,000 ตัวเองได้600แต่เพื่อนได้ 2,000 แค่รู้เท่านั้นนะ ไอ้ที่เคยยิ้มนี่ก็เหี่ยวเลย เราทุกข์เพราะเปรียบเทียบนะแล้วลองดูนะไม่ว่าแม้เราจะเจอโชคอย่างไรก็ตามเนี่ยแต่ถ้าเรามองไม่เป็น หรือว่าเราคิดไม่ถูกนะมันทุกข์นะ ไปซื้อของไปเที่ยวนะเชียงใหม่ นะตลาดคนเดิน หรือ ตลาดที่ขายของกลางคืน นะเจอย่ามชาวเขา500 บาทเราต่อมาได้300เราดีใจ นะกลับไปโรงแรม นะจะไปอวดเพื่อนว่าเนี่ยฉันซื้อมาได้300บอกว่าเพื่อนบอกว่าเนี่ย เอาย่าม จากร้านเดียวกันมาให้ดูนะลายก็คล้ายๆกัน ก็บอกว่าเนี่ย เขาต่อได้200นะตัวเองต่อได้300แต่เพื่อนได้200เนี่ย พอรู้แค่นี้นี่โหโมโหเลยนะ ทุกข์เลย ทั้งที่ก็น่าจะดีใจนะ500ราคาติดเอาไว้เราได้300แต่พอเห็นเขาจ่ายน้อยกว่าเราเนี่ยทุกข์แล้ว อันนี้ก็เรียกว่านะคิดไม่เป็นนะ ไอ้ความคิดหรือวิธีการมองไม่เป็นแบบนี้แหละมันทำให้คนเราเนี่ยทุกข์ง่าย ไม่ว่าจะได้มาเท่าไหร่ก็ทุกข์ นะมีร้อยล้านมีพันล้านนะ ก็ยังกินไม่ได้นอนไม่หลับ นะเมื่อวันสองวันก่อนก็มี เศรษฐีพันล้านนี่ยิงตัวตาย อันนี้เป็นเพราะอะไรนะ มันไม่ใช่เป็นเพราะตัวเองมีน้อยนะมันไม่ใช่เป็นเพราะชีวิตเนี่ยมันไม่สะดวกสบาย แต่เป็นเพราะว่านะ เราคิดไม่เป็น ความคิดที่ซับซ้อนของเราเนี่ย ไอ้ความคิดเนี่ยนะที่มันอยู่ในหัวเราเนี่ย ถ้าเรา ไม่รู้เท่าทันมันนะหรือว่าใช้ไม่เป็นนะ มันก็กลับมาทำร้ายเรา ทำให้ชีวิตเนี่ยไม่มีความสงบสักที มีมากเท่าไหร่นะชีวิตก็ไม่สงบ นะ ไม่สงบในที่นี้หมายถึงจิตใจนะ ได้เท่าไหร่จิตใจก็ไม่สงบเพราะว่า ได้ไม่รู้จักพอสักที หรือว่าเปรียบเทียบอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าเราคิดให้เป็นคิดให้ถูกนะโอ้เราก็น่าจะมีความสุขได้ง่ายนะ ขอบคุณนะที่วันนี้ฉัน นะยังไม่เจ็บไม่ป่วยขอบคุณนะที่วันนี้ นะฉันยังมีคนรักไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่หรือว่า ลูกหลานนะอยู่กับฉัน นะขอบคุณนะที่ฉันยังมีตามองเห็นขอบคุณนะที่ฉันยังมี หูที่ได้ยินนะ ฉันยังมี ร่างกายที่เดินเหินไปไหนมาไหนได้ ทำไมเราต้องขอบคุณ นะ เพราะเรา รู้ว่าสักวันหนึ่งเนี่ย มันจะไม่มีอย่างที่มีนะ มันก็จะเสื่อมไป นะอย่างที่เรา สวดเมื่อสักครู่เนี่ยนะ เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของชอบใจทั้งนั้น ลองคิดแบบนี้ซะบ้างนะว่าไอ้ที่เรามีวันนี้นะ วันหน้ามันจะไม่มีนะ วันนี้เราสุขภาพดีแต่วันหน้าเราอาจจะเจ็บจะป่วยนะ วันนี้เรา วิ่งเล่นได้เดินเหินไปไหนมาไหนได้แต่วันหน้า เราก็อาจจะพิการหรืออัมพฤกษ์อัมพาต หรือถ้าบังเอิญเราโชคดีมีอายุยืน จนกระทั่งอายุนะ90หรือ100ถึงตอนนั้นเราอาจจะเดินไม่ค่อยได้นะ คนจำนวนไม่น้อยเนี่ยนะ ตอนที่เขาสุขภาพดีเขาไม่เคยรู้สึกเลยนะว่าการที่หายใจได้เนี่ย มันเป็นโชคนะมันเป็นสุขแล้วล่ะ จนกระทั่งว่าเขาป่วย นะต้องเข้าห้อง ICU แล้วต้องใช้เครื่องช่วยหายใจ หายใจแต่ละทีมันทรมานเหลือเกิน ถึงตอนนั้นเราจึงรู้ว่าโอ้การที่ ตอนที่เราสุขภาพดีมีลมหายใจ หายใจได้ด้วยตัวเองเนี่ยมันเป็นความสุขแล้ว ไอ้ตอนที่แก่จนกระทั่ง อาจจะเดินไม่ได้แล้วเนี่ย หลายคนนะยืนกรานที่จะเดินให้ได้ นะ ถึงแม้ว่า ลูกหลานกลัวว่าจะเดินแล้วล้มนะ แต่เจ้าตัวเนี่ยก็ขอเดินเอง ดิ้นรนนะที่จะขอเดินเอง ไปห้องน้ำ บางทีก็เดินกระย่องกระแย่ง พยาบาลหรือลูกหลานจะช่วยพยุงก็ไม่อยากให้ทำ นะเพราะว่าฉันอยากจะเดินเอง นะการเดินด้วยตัวเองนี่มันกลายเป็น เรียกว่า สิ่งสำคัญในชีวิตขึ้นมา ทั้งที่ตอนที่เราเดินได้เองเนี่ย นะเพราะยังเป็นหนุ่มเป็นสาวหรือยังเด็กอยู่เนี่ย ไม่เคยเห็นความสำคัญเลย ไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นโชคเพราะอะไรเพราะว่า เราไปสนใจสิ่งที่เรายังไม่มี เราสนใจสิ่งที่เรายังไม่มี แล้วเราก็เป็นทุกข์เพราะสิ่งที่เรายังไม่มี นะไม่ว่ามันจะเป็น รถยนต์มันจะเป็นบ้านตำแหน่ง นะสถานภาพ นะคนเราทุกวันนี้ทุกข์เพราะสิ่งที่ยังไม่มี ใจไปจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ไม่มี ถ้าคนเราย้อนกลับมาหันมาชื่นชมสิ่งที่เรามีเนี่ยจะพบว่าความสุขมันง่าย เพียงแค่ชื่นชมสิ่งที่เรามีเนี่ยเราก็จะ มีความสุขได้ง่ายมาก นะ แต่เป็นเพราะเราเนี่ยนะ มองไม่เป็น เรานึกถึงแต่สิ่งที่เรายังไม่มีนะเราไม่เห็นความสำคัญของสิ่งที่เรามี แล้ววันหนึ่งนะถ้าสิ่งที่เรามีมันหมดไป หายไป วันนั้นแหละนะถึงจะรู้สึกเลยว่า เราปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไป เมื่อ10 กว่าปีก่อนเนี่ยมัน มี ผู้หญิงคนหนึ่งนะ อายุก็ไม่มาก10ไม่ถึง20แหละเป็นนักกีฬา เป็นกีฬาใหม่นะ เรียกว่าคาราเต้โดนะคาราเต้โดยูโดบอกคาราเต้ เธอเนี่ยนะหมายมั่นนะที่จะ เอาเหรียญทอง ให้กับประเทศไทยในการแข่ง ในกีฬาซีเกมให้ได้ เหรียญทองนี่สำคัญมากเพราะมันจะเป็นเหรียญแรกของประเทศในกีฬาชนิดนี้ นะแกก็ ตั้งใจฝึกฝนอย่างดีแล้วก็โชคดีนะมีพ่อเนี่ยที่ เป็นโค้ชส่วนตัว นะช่วยฝึกให้เธอ นะ เธอก็เคี่ยวเข็นตัวเองอย่างมากทีเดียว นะพ่อก็ช่วยอย่างเต็มที่ เพราะมุ่งมั่นว่าเนี่ยจะต้องคว้าเหรียญทองมาให้กับตัวเองแล้วก็ประเทศชาติให้ได้ เสร็จแล้วนะ ในสุดก็ได้เดินทางไปฟิลิปปินส์นะตอนนั้น นะฟิลิปปินส์เป็นเจ้าภาพนะซีเกม และสุดท้ายเนี่ยเธอก็ได้เหรียญทองนะ สมกับที่ได้ตั้งใจเอาไว้ ดีใจมากมีความสุขมากนะ บรรลุถึงความใฝ่ฝันในชีวิตนะเป็นเหรียญทองแห่งเหรียญแรกในประเทศนะในกีฬาชนิดนี้ ก็มีการเลี้ยงฉลองกันนะตอนเย็น พอฉลองกันเสร็จนะโค้ชทีมชาติก็มาบอกกับเธอว่า มีข่าวร้ายจะแจ้งนะ พ่อเธอเสียชีวิตแล้ว เมื่อ2 วันก่อน แต่ไม่ได้แจ้งให้เธอทราบเพราะกลัวว่าเธอเนี่ย จะไม่มีกำลังใจนะเล่นคาราเต้โด โค้ชก็เห็นว่าเนี่ยนี่คือความฝันในชีวิตของเธอ ก็ไม่อยากให้ความฝันมาหลุดลอยไป พอเธอรู้ว่าพ่อเสียชีวิตนี่เธอร้องไห้โฮเลยนะ แล้วก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยไอ้เหรียญทองที่ฉันไม่เอาแล้วขอพ่อคืนมา ตอนนั้นเนี่ยเธอเพิ่งรู้ว่าเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่มีค่าสำหรับชีวิตของเธอมันไม่ใช่เหรียญทอง มันคือพ่อ แต่ตอนนั้นไม่เห็นก่อนนั้นไม่เห็น ไปคิดว่าเนี่ย ชีวิตนี้จะต้องให้ได้เหรียญทองให้ได้ถ้าไม่ได้นี่ฉันจะทุกข์มากเลย ถึงตอนนั้นเธอจึงรู้ว่าถึงแม้ไม่ได้เหรียญทอง นะ มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะเพราะว่ามันมีสิ่งที่สำคัญกว่าคือพ่อ มาเห็นว่ามารู้ว่าพ่อนี่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือตอนที่พ่อเสียไปแล้วนะคนเราเนี่ยนะมักจะเห็นคุณค่าของสิ่งที่เรามีเนี่ยก็ต่อเมื่อมันเสียไปแล้ว ไม่ใช่จะพ่ออย่างเดียวนะอย่างอื่นด้วย อาจจะเป็น อวัยวะนะที่มันอยู่ติดตัวกับเรามาตั้งแต่เกิด อาจจะหมายถึงเพื่อนอาจจะหมายถึง สิ่งดีๆที่เรามี ไอ้ตอนที่มีไม่เคยรู้สึกว่ามันเป็นความสุขมันเป็นโชคเลยนะ ต่อเมื่อเสียไปเนี่ย ถึงค่อยเห็น และถามว่าทำไมตอนที่มีเนี่ยถึงไม่รู้สึกว่ามีความสุข เพราะใจเนี่ยมันไป จดจ่ออยู่กับสิ่งอื่นที่ยังไม่มี นะ อะไรก็ตามที่เรายังไม่มีนะเราจะเห็นค่ามันมาก และเห็นค่าอีกตอนนึงคือตอนที่มันเสียมันไป นะมันมีสองช่วงเท่านั้นแหละที่คนเรามักจะเห็นค่า ของสิ่งใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ ก็คือตอนที่ยังไม่ได้มัน กับตอนที่เสียมันไป แต่ตอนที่มันยังมีอยู่กับเราเนี่ยเราไม่ค่อยเห็นค่าเท่าไหร่ เพราะอะไรเพราะนึกว่าเป็นของตายนะหรือเพราะคิดว่า มันยังไม่พออยากได้อีก งั้นคนเราจริงๆเนี่ยความสุขมันง่าย ความสุขใจของคนเราเนี่ยมันหาได้ง่ายโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันเนี่ย ความสุขกายเนี่ยมันกลายเป็นสิทธิพื้นฐานของเราไปแล้ว นะเราเกิดมาเนี่ยนะ มันก็มีความสะดวกสบายทางวัตถุนะมากมาย โดยเฉพาะถ้าเป็นคนชั้นกลางเนี่ยไม่ใช่เป็นพวก ชาวบ้านที่ยากจนเนี่ย เราเกิดมาเนี่ยเล็กจนโตก็มีความสุขกาย แต่เป็นเพราะความคิดที่ซับซ้อนนะ มองไม่ถูกวางใจไม่เป็นเนี่ย ไอ้ความสุขที่มีอยู่มันก็เลยกลายเป็น สิ่งที่ดูเหมือนไกลเกินเอื้อม มันไม่ได้ไกลเลย มันมีอยู่แล้ว แต่มองไม่เห็นเอง งั้นลองนะกลับมานะกลับมาพิจารณากลับมาใคร่ครวญแล้วก็ชื่นชมสิ่งที่เรามี เราจะพบว่า ความสุขมันอยู่กับเราแล้วนะ แล้วก็มันอยู่กับเราตลอดเลย นะยิ่งถ้าเราเนี่ย นะ ตระหนักว่า สิ่งที่ต้องทำให้มากกว่านั้นก็คือการที่เราฝึกจิตฝึกใจ เพื่อที่จะพร้อมรับมือกับเวลาที่ ไอ้ความสุขเหล่านั้นมันหายไป เพราะมันไม่เที่ยง นะเพราะวัยที่แก่ชรา เพราะว่าสิ่งที่มีต้องพลัดพรากไป ถึงเวลาที่มันพลัดพรากไปถึงเวลาที่เจ็บป่วยถึงเวลาที่สูญเสีย เราก็ยังรักษา ใจให้เป็นสุขอยู่ได้นะ และนี่แหละนะคือ นะคุณค่าของธรรมะนะที่เราควรจะให้ความสำคัญ หมาเนี่ยนะ วันนี้มันมีความสุขนะแต่เมื่อใดก็ตามที่มันป่วยเมื่อไรก็ตามที่สิ่งแวดล้อมแปรเปลี่ยนไปมันทุกข์ แต่คนเราเนี่ย ทำได้ดีกว่านั้นก็คือว่าแม้มันจะแปรเปลี่ยนไปแต่ว่าเราก็สามารถรักษาใจให้เป็นสุขได้ นะเพราะว่าเราได้เตรียมตัวล่วงหน้าเราได้ฝึกเอาไว้ เราไม่ใช่แค่พอใจ นะกับสิ่งที่มี แต่เราตระหนักว่า แม้สุขที่มีก็ประมาทไม่ได้เพราะนั้นก็เตรียมใจ เพื่อจะรับกับความเปลี่ยนแปลง และถึงเวลาที่มันเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปก็ยังสุขอยู่ได้ เอาละค่ำนี้ก็พูดกันเท่านี้กราบพระ